สวัสดีครับวันนี้ผมก้องทีมงาน Car ดูเฟนนะครับวันนี้นำรถ Mercedezbenz SLK สองร้อย นะครับผมมาส่งถึงปลายทางมหาสารคามนะครับจัดส่งให้ถึงที่มาทางรถสไลด์นะครับผมแล้วก็เราขับตามมาดูแลลูกค้าคนพิเศษของเรานะครับคุณโดนัทนะครับวันนี้เดี๋ยวรบกวนขอสัมภาษณ์พี่โดนัทนิดนึงนะครับว่าการบริการจากทางร้านเราเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ตอนแรกผมก็ดูในในออนไลน์อ่ะพอดูออนไลน์เสร็จปุ๊บผมก็เห็นว่ารถสวยผมก็นั่งเครื่องบินลงไปบินไปดูรถพอดูรถแล้วมันก็มันก็สวยจริงๆอ่ะเพราะว่ามันมันก็มันตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยอ่ะเพราะว่าผมก็หารถรุ่นนี้มาอยู่ประมาณสองปี
ครับ อืม
ก็ไปเจอแล้วผมก็มัดจำแล้วก็กลับมาแล้วก็ให้มาส่งเนี่ยแหละ
ใช่ครับผม
<laughs> ไม่
ก็คันนี้นะครับลูกค้าคุณโดนัทนะครับผมก็นั่งเครื่องตรงจากขอนแก่นนะครับไปลงที่กรุงเทพนะครับไปดูรถกระทางร้านเรานะครับผมร้าน Car2Friend อยู่ที่ถนนสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณนะครับก็รถสวยตามรายงานในรูปที่ส่งให้นะครับผมก็จองมัดจำและจัดไฟแนนซ์กันไปนะครับผมวันนี้เรามาจัดส่งให้ถึงที่นะครับผมก็การมาจากทางร้านคุณโดนัทพอใจไหมครับผมก็ถ้าเต็มสิบคะแนนให้ทางร้านเท่าไหร่ดีครับผม
ให้สิบเอ็ดครับ
ไอสิบเอ็ดเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมวันนี้เรามาจัดส่งให้ถึงที่แล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวแวะเดินทางเที่ยวแถวนี้ต่อแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณคุณโดนัทมากนะครับผมที่ให้เกียรติกับทางร้านเรา Car2Friend นะครับผมขอบคุณครับ